สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ของช่อง Bualuck154 และก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะวันนี้ช่อง Bualuck154 จะมา เล่าเรื่องประสบการณ์เรื่องผีที่วังท่าพระนะคะซึ่งผู้เขียนก็ได้มาจากกองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ผีมีจริงหรือไม่ใครที่ยังไม่เจอกับตัวเองก็ยากจะตอบว่ามีจริงหรือไม่แต่จากประสบการณ์ที่เราเจ้านายได้ทรงพบเจอที่วังท่าพระผีอาจจะมีจริงนะคะ เรื่องกลัวผีนี้เชื่อว่าผู้ใหญ่หลายท่านสอนลูกหลานไม่ให้กลัวเกินกว่าเหตุแต่จะได้ผลเมื่อเด็กๆกลัวหรือยำเกรงผู้ใหญ่ท่านนั้นมากกว่าผี เหมือนกับหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตจิตรพงศ์ทรงเขียนไว้ในป้าป้อนหลานที่ใช้อ้างอิงครั้งนี้ ก็เมื่อลูกหลานของท่านถามว่าป้าเคยเห็นผีไหมคะ ท่านก็ทรงรับ ว่ากลัวมากเหมือนเด็กๆอื่นๆแต่ก็กลัวพระบิดา พระบิดาของท่านก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์มากกว่าก่อนจะทรงเล่าให้หลานฟังว่า เสด็จปู่ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ไม่โปรดให้ลูกหลานกลัวผีถ้าท่านจับได้ว่ากลัวก็จะถูกดัดสันดานเสียอมจนชินเขาก็กล้าไปเอง สถานที่ดัดสันดานก็คือในวังท่าพระที่มีชื่อเสียงเรื่องผีดุ วังท่าพระผีดุ หม่อมเจ้าหญิงดวงจิตทรงเล่าว่าพวกพี่ๆของป้าเคยเล่าว่าในสมัยเด็กที่ดัดสันดานของเด็กรุ่นท่านคือตำหนักในสวนที่วังท่าพระ ปลูกอยู่ติดกับกำแพงข้างต้นจันทร์แถวต้นสาเก เป็นที่ขึ้นชื่อเรื่องผีดุเสด็จปู่ ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ จึงทรงลืมของไว้ที่ตำหนักนั้นบ่อยที่สุดไม่ซองบุหรี่ก็ไม้ขีดไฟ และหนังสือที่ท่านอ่านค้างอยู่เป็นต้นใครมีท่าว่ากลัวผีถูกใช้ให้ลงไปหยิบและมักต้องไปบ่อยๆจนกว่าจะหายหน้าซีด ที่เดือดร้อนมากที่สุดคือทรงใช้ให้ไปรินน้ำชามาถ้วยหนึ่งถ้ามีเสียงอะไรเกรกกรากก็วิ่งไม่ได้ต้องเดินประคองไม่ให้กระชอกกลัวสมเด็จมากกว่าผีก็ต้องแข็งใจทนแต่ก็ไม่เคยมีใครถูกผีหลอกสักที ครั้นถึงสมัยเด็กรุ่นป้าตำหนักสวนนั้นรื้อแล้วสถานฝึกหัดเปลี่ยนเป็น ในห้องบรรทม ซึ่งมีตู้พระอัฐเป็นตู้ไม้ทึบบานเป็นกระจกเงา เวลาเข้าไปมืดๆ เห็นเงาตัวเองวูบวาบในกระจก นึกว่าใครเดินออกมาจากในตู้นั้น หัวใจจะหยุดเสียให้ได้ และที่ท้องพระโรง ซึ่งถ้าเป็นเวลาที่ว่างอยู่เพียงแต่จะต้องเดินผ่านไปเฉยๆ ก็ไม่สู้กระไร แต่ถ้าเป็นเวลาที่มีพระศพตั้งอยู่ด้วย พอลงบันไดหน้ามุขไปได้ 3-4 ขั้น ก็ต้องนั่งลงร้องไห้จนกว่าจะมีใครสงสาร แอบเลี่ยงมาอาสาไปเป็นเพื่อน เสด็จปู่ท่านก็ทรงทราบ แต่ท่านทรงเฉยเสีย ทำเหมือนไม่รู้เท่า เพราะไม่ได้ตั้งพระทัยจะเข้มงวดนัก หัดไปสอนไปโตขึ้นก็สามารถควบคุมจิตใจได้เอง หม่อมเจ้าหญิงดวงจิตเองก็เคยทูลถามพระบิดาว่าเคยเห็นผีหรือไม่เช่นกัน ท่านรับสั่งว่า พ่อไม่เคยเห็นผี แต่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบางครั้งที่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เช่นครั้งหนึ่ง พ่อลืมตาตื่นขึ้นกลางดึก รู้สึกหนาว มองดูหน้าต่างข้างเตียง เห็นเปิดอยู่ทั้งสองบาน แสงเดือนส่องทอดเข้ามาที่พื้นห้องสว่างเป็นลำ พ่อลุกขึ้นนั่งบนเตียง คิดจะเดินไปปิดหน้าต่าง จึงลุกไปปิดหน้าต่างเอื้อมมือออกไป เจอหน้าต่างปิดลงกลอนเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองบาน ไม่เข้าใจเลยว่าฝันหรือละเมอ หรืออะไร ทำไมจึงเป็นไปได้เช่นนั้น อธิบายไม่ได้จนบัดนี้ อีกครั้งหนึ่ง พ่อกำลังนั่งกินข้าวอยู่ข้างบน ได้ยินเสียงใครเคาะโลหะอะไรอย่างหนึ่งที่ในห้องใต้ชั้นต่ำ ดังรัวกังวานได้ยินถนัดหมดทุกคน ห้องใต้ชั้นต่ำนี้อยู่ข้างล่างตรงกับห้องเสวย เป็นที่ทรงเก็บศิลปะวัตถุและเครื่องดนตรี มักจะปิดใส่กุญแจไว้ เปิดเป็นเวลา เช่น ลูกๆลงไปเล่นปิงปองกัน หรือครูมาสอนหนังสือ ในเวลามีงาน มีแขก เป็นต้น จึงต่างก็โจทกันแซ่ว่าเสียงใครเคาะอะไรในห้องนั้น จะมีใครเข้าไปเคาะได้อย่างไร ในเมื่อห้องก็ปิดใส่กุญแจไว้ พ่อออกความเห็นว่าอาจจะเป็นหนูขึ้นไปไต่บนฆ้องวง เหยียบไม้ตีฆ้องซึ่งวางพาดอยู่ กระดกไปถูกลูกฆ้องเข้า จึงให้เด็กลองไปเปิดประตูห้องเคาะพิสูจน์ดูก็ไม่ใช่ ทั้งไม่มีเครื่องดนตรีใดๆเกิดเสียงเหมือนเช่นนั้นเลย ครั้นลองเคาะเครื่องโลหะอื่นๆดูต่อไปอีก ก็ปรากฏว่าดังเหมือนเสียงที่เคาะพระพุทธรูปทรงเครื่อง ต่างพูดเถียงกันว่าทำไมดังขึ้นเองได้ พ่อก็เอ่ยขึ้นว่า ครูแรงหรือ ถ้าครูแรงจะได้ไหว้ครู พอพูดคำขาดก็มีเสียงเคาะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังรัวกังวานได้ยินชัดทุกคน นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น จึงคิดไปเสียในทางดีว่า ครูมาเตือนสติมิให้เป็นคนประมาทขาดความเคารพครูบาอาจารย์ พ่อก็เลยไหว้ครูตั้งแต่นั้นมาทุกปีจนบัดนี้ หม่อมเจ้าหญิงดวงจิต ทรงเล่าถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับองค์เองว่า เรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นที่วังท่าพระในระหว่างที่มีงานศพคุณย่า คืนวันหนึ่งเมื่อพระสวดเสร็จแล้วก็ไปนั่งอยู่บนตำหนักในห้องโถงที่เคยเป็นห้องเสวยของเสด็จปู่ นั่งคุยกันอยู่หลายต่อหลายเรื่อง และในที่สุดก็วกมาที่เรื่องผี ที่ใครเคยได้ยินได้พบมาอย่างไร ก็เล่าสู่กันฟัง ป้าเล่าขึ้นมาว่า ที่นี่มีผีที่ชอบกระเซ้าเด็กด้วยปิดไฟ พี่ๆเคยโดน เห็นไฟเปิดทิ้งอยู่ก็เดินไปปิดสวิตช์ ยังไม่ทันถึงไฟก็ดับพรึบลงไทยเสียก่อน มีทำนองนี้บ่อยๆ วันหนึ่งคุยกันอยู่ถึงเรื่องนี้ที่ตรงหน้ามุก มีคนพูดว่าไม่เชื่อว่าดับเองได้ เข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะสวิตช์หลวม หรือมีใครแอบมาปิดเพื่อล้อเล่น หรือจิ้งจกไต่ไปโดนเข้า คนขี้กลัวก็เลยซัดว่าผีหลอก เขาอยากจะมีโอกาสได้พิสูจน์นัก พอพูดจบไฟที่หน้ามุกช่อนั้นก็ดับให้ดูทันที เดี๋ยวปิดดวงนั้นเปิดดวงนี้กลับไปกลับมาเหมือนมีคนมาเปิดปิดสวิตช์ไฟเล่นทั้งๆที่มองเห็นสวิตช์ซึ่งอยู่ห่างจากที่นั่งกันอยู่สัก3 เมตรเท่านั้น คนอยากพิสูจน์นั่งตัวแข็งจ้องสวิตช์ไฟตาไม่กระพริบทีเดียว แม้จนเมื่อไฟกลับเปิดเป็นปกติแล้วก็ไม่กล้าลุกไปตรวจสอบดูสวิตช์ไฟตามลำพังดังที่โอ้อวดไว้ อันหนึ่งวังท่าพระสร้างขึ้นในรัชกาลที่1ได้พระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิต วงเล็บเจ้าฟ้าเหม็น ภายหลังเปลี่ยนเจ้านายผู้ครองวังดังนี้ ในรัชกาลที่2เป็นที่ประทับของพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ภายหลังเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่3จึงพระราชทานแด่พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณ และพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าชุมสายในเวลาต่อมาถึงรัชกาลที่5พระราชทานให้กรมหมื่นอดุลลักษณะสมบัติ วงเล็บพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่3และพระราชทานให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ในเวลาต่อมา นั่นก็คือเรื่องราวผีที่วังท่าพระ และขอขอบคุณผู้เขียนกองบรรณาธิการศิลปวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ.
2567 สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ